ใครเห็นอะไรก็อย่ามาคอมเมนต์นะ กลัวว่ะ เฮ้ย รอยอะไรอ่ะ ไม่กล้าเดินไปว่ะ โอ้ย มาฝั่งนี้อุ้ยทำไมเปิดไฟอยู่วะ เฮ้ยปลั๊กไฟก็เปิดอยู่นะ แม่งอย่างหลอน
เป็นครูอยู่ไหม
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนนะครับ พอดีว่าเป็นเวรกลางคืนแล้วก็ต้องมาปฏิบัติหน้าที่มานอนโรงเรียนแล้ว วันนี้เราจะพาทัวร์โรงเรียนในตอนกลางคืนกันนะครับ ว่าบรรยากาศแม่ง หลอนแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ซึ่งเส้นทางที่เราจะเดินไปเนี่ยนะครับ เราจะเดินเข้าตรงโดมตรงเนี้ยแล้วก็ทะลุโรงอาหารออกไป แล้วก็วนไปที่หน้าอาคารหกหลังจากนั้นก็เดินมาที่หน้าอาคารห้าเดินไปที่หน้าอาคารคหกรรม วนเข้าอาคารเจ็ดมาที่อาคารแปดทะลุออกมาที่อาคารสามแล้วก็ออกมาที่โดมเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงครับไปเลยไปเลยไปเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเดินตั้งแต่หน้าโรงเรียนนะครับป้อมยามแล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับจริงๆเดินตรวจเวรแหละเนาะไม่ได้พามาทำอะไรพิเรนพิเรนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเสาธงเนาะก็เสาธงยังอยู่เรียบร้อยดีนะครับสำหรับคืนนี้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นตรงเนี้ยเป็นห้องนอนเวรของคุณครูแล้วก็เป็นห้องนอนเวรของนักการนะครับแล้วก็ห้องประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ ก็เดินเข้ามาเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเป็นพระแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดคัดกรองบอร์ดได้มีการย้ายแล้วนะครับจากปกติบอร์ดจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็ย้ายบอร์ดมาตรงนี้นะอันนี้ก็รู้กันดีนะครับจริงๆกูถ่ายตอนกลางวันก็ได้นะกูไม่ถ่ายตอนคืนทำไมวะเนี่ยเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับก็เดินเข้ามาตรงนี้อันนี้ก็จะสนามบาสเกตบอลนะครับบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นโดมและฝั่งขวาก็จะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่บริเวณโรงอาหารกันนะซึ่ง <laughs> ถ้าพูดถึงก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเราเดินไปดูกันนะครับคือเราไม่มีไฟอะไรเลยนะครับมีแต่ไฟแฟลชโทรศัพท์เนี่ยตอนนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าโรงอาหารนะครับด้านบนจะมีการสร้างหลังคาใหม่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูความเรียบร้อยกันนะครับ จริงๆก็ไม่ต้องเดินมาดูก็ได้นะแต่อยากให้เห็นนะไอ้พวกอุปกรณ์พวกนี้ก็ยังทำงานอยู่นะฮะจริงๆก็น่าจะถอดปลั๊กถอดอะไรออกก็ได้เนาะอันนี้คือร้านสะดวกซื้อ ปึ๊บ โอ้ย เดินเข้ามาก็ใจวิวๆใจสั่นๆยังไงไม่รู้นะฮะแม่งอย่างหลอน <laughs> เนี่ยโรงอาหารแต่เอาจริงๆกูก็ไม่ต้องทำเพลงให้มันหลอนก็ได้นะมาดูกันดิว่าเพลงสนุกสนุกมันเป็นไงมาบริเวณตรงนี้มีฟรี ไวไฟ นะครับฟรีจริงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะเดินทะลุออกไปด้านหลังฝั่งนู้นนะครับเพื่อที่จะไปดูอาคารหกกันเราจะไปดูอาคารหก นะครับ โอ้ย แล้วกูจะพูดให้เสียงน่ากลัวทำไมเนี่ยบริเวณตรงนี้จะมีการเจาะออกไป หาโดมที่อยู่บริเวณนี้อีกทีนะครับเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูแต่มันไม่น่าจะเห็นอะไรนะไอโดมที่สร้างใหม่แล้วก็เอาหินอ่อนมาลงบริเวณนี้นะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นโดมใหญ่ใช่ปะ ตรงเนี้ยก็จะเป็นโดมที่สร้างขึ้นมาใหม่เกิดว่ามองมาฝั่งนี้ตกใจแม่งเหยียบเศษใบไม้ฝั่งนี้ก็จะเป็นไอ เสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงมาจากฝั่งโรงอาหาร อุ๊ย อุ้ย เหยียบเศษใบไม้อีกแล้วไอ้ห่า ตรงนี้ก็จะเป็นหลังโรงอาหารของเรานะ ฟืบ ไม่กล้าเดินไปว่ะ <laughs> เป็นกลัวๆยังไงไม่รู้ คือจริงๆมันไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้ง แต่มันไอ้นี่เฉยๆนะครับ มันมืด มันอาจจะมองไม่เห็นอะไรหรอกเนาะ อ่ะ เราพาเดินไปดูก็ได้ ด้านบนนี้ก็จะเป็นตึกหกนะฮะ มีอยู่หกชั้น ซึ่งก็มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นป้ายสะท้อนแสงนะครับ เอ่อ บริเวณนี้ก็จะเป็นหน้าอาคารหกแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆนะครับ มาวางไว้ เพราะว่าด้านในตรงนู้นนะครับ ติดกับห้องดนตรีเนี่ย ก็จะมีการสร้างอาคารใหม่นะฮะ เนี่ยก็จะมีพวกหิน พวกทราย อะไรต่างๆนานานะครับ นี่ เปิดขึ้นไปปุ๊บ มองขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นอาคารหกนะฮะ ใครเห็นอะไรก็อย่ามาคอมเมนต์นะ <laughs> กลัวว่ะ อาคารหกผ่านนะครับ ไม่มีห้องไหนที่เปิดไฟทิ้งไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าห้องไหนเปิดไฟทิ้งไว้ก็ช่างแม่งเหอะนะครับ <laughs> คงไม่ขึ้นไปปิดให้อะ มันดึก อ่ะ มาตรงนี้ก็จะเป็นหลังเวทีนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นโดมใหญ่ของเรานะ ไอเห็นไฟสว่างๆตรงเนี้ย เป็นรถหกล้อมาจอดนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ ไอสแตนเชียร์ของเราเนี่ยมันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชั้น ปกติมันมีสี่ชั้นนะ แล้วก็ขยายด้านข้างออกมาอีกนะครับ ให้มันกว้างขึ้น อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้างหลังจอทีวีจอใหญ่ๆของเรา เดี๋ยวเราทำการเดินไปสำรวจอาคารแถวๆอาคารแปด อาคารเจ็ด อาคารแปดกันนะครับ โอ้โห อาคารห้าก็มีเสียงน้ำหยดติ๋งๆนะ ได้ยินไหม อันนี้ห้องแนะแนว ก็จะมีพวกเจ้าถิ่นแหละครับ พวกหมา ไอหมา ไม่ใช่ด่านะ เรียกมัน เฮ้ย หลบทางหน่อยดิ หลบทางหน่อยดิ มองเหมือนมีเรื่องอะมึงอะ ไอ้นี่ก็เหมือนกัน มึงเอาไงเนี่ย มึงไม่หลบใช่ไหม อ่ะ กูอ้อม เดี๋ยวเรามาดูแผนที่กันนะครับ อ่า บริเวณนี้อาคารห้า ถ้าเกิดว่าเราจะไปบ้านพักครู เราจะไปฝั่งซ้ายตรงนู้นนะครับ มาดูอาคารนี้ก่อน อาคารนี้ไม่มีห้องไหนด้านบนที่จะเปิดไฟไว้นะครับ ก็เรียบร้อยนะ ก็เดินต่อนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มาถึงบริเวณนี้เนี่ย หน้าห้องประชุมเนี่ยนะครับ ก็จะมีพวกไอ้ตู้กดเงินอะไรพวกนี้ก็เปิดไฟทิ้งไว้อยู่ ไม่ใช่ตู้กดเงินดิ พวกตู้เติมเงินแล้วก็ตู้โทรศัพท์นะครับ อ่ะ ไปต่อนะครับ บริเวณนี้มีการเปลี่ยนหลังคานะ ก่อนที่จะเป็นโควิดก็น่าจะได้เห็นกันนะครับ ก่อนที่จะปิดนะนะ ก็เดินมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปตรงนู้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ทะลุออกมาฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะ ฟังเสียงก่อนครับ เดี๋ยวผมจะเงียบ โหแม่งโคตรน่ากลัว <laughs> อ่ะเดินมาเดินมาเรื่อยๆนะครับ เป็นการเดินตรวจอาคารนะครับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปกติหรือไม่ อันนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำนะครับทำไว้เพื่อประกอบกิจกรรมลอยกระทงเฮ้ยไม่ใช่นะครับอาคารนาฏศิลป์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องพวกอ่า เย็บปักถักร้อยใช่ไหมบริเวณนี้ก็เดินมาดูเราดูที่อาคารแปดนะครับตึกแปดมีอะไรผิดปกติไหมเปิดไฟอยู่หรือเปล่าไม่มีนะครับก็เดินต่อไปตึกคหกรรมบริเวณนี้เป็นตึกคหกรรมถ้าเกิดเดินตรงไปตรงนู้นน่ะก็จะเป็นบ้านพักครูแล้วเราไม่เดินไปดูเพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรนะบริเวณบ้านพักครูนี่เลี้ยวซ้ายมาด้านขวานี้ก็จะเป็นอาคาร เจ็ดนะครับโหยน่ากลัวว่ะเอาจริงๆนะที่เดินแล้วก็พูดไปอยู่เนี่ยเอาจริงๆกลัวนะไม่ค่อยอยากจะมองอะไรมากมายเลยนะอ่ะเราเดินไปเรื่อยๆนะครับไอ้นี่ตะแกรงสังเกตดูตะแกรงพวกนี้นะครับจะเป็นตะแกรงที่ยกขึ้นไปปิดไว้กับอาคารแปดด้านบนเนี่ยจะเป็นอาคารแปดเนาะซึ่งนกพวกนกอ่ะมันจะเข้าไปก็จะมีตะแกรงไปปิดให้แล้วนะครับเป็นอาคารศิลปะนะอ่าเดินต่อเฮ้ยทำไมตึกนี้เปิดไฟอยู่อ่ะอย่างนี้เราต้องเข้าไปปิดไฟซะแล้วนะครับคือมันไม่ได้ใช้งานแล้วมันไปปิดไฟตรงไหนวะเดี๋ยวถ้าเกิดปิดไฟแม่งก็มืดดิแล้วกูจะออกไปยังไง ทำไมไฟมันเปิดอ่ะ เฮ้ย ปิดไฟตรงไหนวะอ้าวเห็นกระพริบแบบๆเฮ้ยรอยอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะกูต้องเดินเข้าไปปิดข้างในตรงนู้นเหรอถามจริงจริงไหมเนี่ยอ่ะไปก็ไป โอ้ย เนี่ย มีงูมีอะไรหรือเปล่าวะเฮ้ยปลั๊กไฟก็ปิดอยู่นะ แล้วกูต้องไปปิดตรงไหนวะ โอ้ย เฮ้ยเหี้ยเหยียบอะไรวะ อ้าวหรือว่าปิดตามตรงนี้ไปดูกันโอ้ไอ้ห่าแล้วกูจะเดินเข้าไปทำไมนี่ปิดตรงนี้นะครับ ไฟก็ดับแล้วเรารีบไปดีกว่ารู้สึกวังวงวังเวงวิโวกวิโวเวยังไงไม่รู้ น่าจะเป็นดวงสุดท้ายปิด ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ แม่งอึ่งก็ร้องบริเวณนี้ก็จะเป็นเปิดไฟไว้ปกติอยู่แล้วก็ไม่ไม่น่าจะมีอะไรน่าจะเป็นห้องน้ำแล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ เฮียสว่างสว่างแต่แม่งโคตรน่ากลัวอ่ะลองเดินดูทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปกติหรือเปล่าเฮ้ยเดินแค่นี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่เหนื่อยอะไรนะแม่งลุ้นไม่รู้จะเจออะไรหรือเปล่าหมายถึงเจอเหตุการณ์นะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเราก็จะเลี้ยวออกทางโดมตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะไปจบอยู่ที่หน้าโรงเรียนเหมือนเดิมนะโอ้ตรงนี้แม่งน่ากลัวว่ะเลี้ยวซ้ายไปดูดิ มีอะไรไหม เนี่ยมันเป็นเสียงอะไรอยู่ในหูแว่วๆก็ไม่รู้อะเฮ้ยมาตรงนี้แม่งโคตรกล้อง ไม่กล้าถ่ายตัวเองแม่งกลัวสะท้อนเป็นกูเดินไปหน้าโรงเรียนกันดีกว่านะครับก็เวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับตอนนี้ห้าทุ่มเที่ยงคืนประมาณนี้แหละนะก็ ก็จากการเดินดูแล้วก็เดินสำรวจคร่าวๆก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับโอ้โหเวลาเดินไปก็ใจวิวๆเหมือนกันนะไม่รู้จะเจออะไรขึ้นมาก็วิดีโอนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าวิดีโอหน้าจะมีอะไรมาให้ดูนะครับไปบ๊ายบาย
เป็นครูอยู่ไหม